ส summoner ไม่จริงนะโกหกกันใช่ไหม ไลเบิร์ด skill summoner ของแก ช่างน่ารังเกียจจริงๆ หลังจากวันนั้นชีวิตฉันก็เปลี่ยนไป ฝันแบบเดิมอีกแล้ว ทั้งที่ผ่านมาห้าปีแล้วเชียว ผมเกิดมาเป็นลูกชายคนโตของตระกูลขุนนาง ผมใฝ่ฝันว่าจะเป็นอัศวินที่สง่างามและเป็นวีรบุรุษในอนาคต ในสังคมชนชั้นสูง การที่จะก้าวหน้าได้นั้นจะต้องมี skill ชั้นยอด skill ที่ผู้คนได้รับเป็นสิ่งสำคัญของขุนนาง ซึ่ง skill ที่ผมได้รับนั้นคือเวทมนต์อัญเชิญ ตั้งแต่ที่ได้รับ skill นั้นมาผมก็มีฉายาว่าเด็กต้องห้าม วิญญาณที่ถูกอัญเชิญมานั้นอยู่นอกเหนือสามัญสำนึกของโลกนี้ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณชั่วร้ายผู้คนก็เลยหลีกเลี่ยง skill นี้ก็เลยถูกตราหน้าว่าเป็น skill ต้องห้าม จนตัวผมถูกเลือกปฏิบัติในหมู่ชนชั้นสูง ส่วนอนาคตที่จะก้าวหน้านั้นแทบจะไม่มีเลย ขอบคุณที่ปลุกนะฮินะ ในตอนสิบขวบที่ผมได้ skill นี้มาผมรู้สึกสิ้นหวังมาก แต่ว่าในตอนนี้ผมเริ่มจะชอบ skill นี้แล้ว เพราะผมมีเพื่อนที่เป็นวิญญาณคอยให้กำลังใจอยู่ทุกวัน ฮีน่าเป็นวิญญาณระดับเริ่มต้นแต่ว่าสามารถใช้เวทไฟได้ นอกจากนี้ยังมีวิญญาณสายฟ้าชิโร่และก็วิญญาณแห่งปัญญาคุโรด้วย ขอบคุณที่ช่วยตลอดนะ วิญญาณนั้นคือสิ่งที่จะมอบพลังให้ตัวเอง แล้วก็ตัวผู้ใช้ แบบว่าถ้าผม ไลเบิร์ด อยู่นี่นี่เอง ถ้าท่านพ่อ ไม่ต้องเกรงขนาดนั้นก็ได้นะ เราเป็นครอบครัวกันนะ ไม่ต้องก้มหัวก็ได้หรอกนะ แม้จะเป็นเด็กต้องห้าม แต่ก็ไม่ต้องเกรงขนาดนั้นก็ได้ ขออภัยด้วยครับ คนอย่างผมแค่มาอยู่ในบ้านด้วยก็เป็นพระคุณมากแล้วครับ คิดแบบนั้นดีแล้ว แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ตัวฉันนั้นไร้ประโยชน์และก็ถูกเลือกปฏิบัติ ทั้งที่ฉันเป็นเด็กต้องห้าม แต่ว่าเขาก็ยังไม่ทอดทิ้งฉัน ว่าแต่ฝึกอีกแล้วงั้นเหรอ ครับ พอดีผมอยากแข็งแกร่งขึ้นและปกป้องทุกคนนะ อืม แบบนั้นแหละดีแล้ว แต่ว่า summoner นะไร้ประโยชน์ทำอะไรไม่ค่อยได้หรอก ไร้ประโยชน์ยังไงก็ไร้ประโยชน์อยู่ดี แต่ว่าจงจำเอาไว้ว่ายังไงฉันก็ไม่ทอดทิ้งนาย เพราะมันคือสิ่งที่ขุนนางคนอื่นคงจะคิดไม่ถึงน่ะนะ ขอบพระคุณมากครับท่านพ่อ การที่ผมได้อยู่กับครอบครัวที่ดีขนาดนี้ช่างเป็นสุขจริงๆ ถ้ามีใจจะขอบคุณแล้วก็ไปช่วยงานบ้านซะเถอะนะ ถึงจะไร้ประโยชน์ก็เถอะ ไร้ประโยชน์ เพราะไม่อยากได้ยินคำนั้นก็เลยฝึกฝนวิชาดาบเพราะคิดว่าจะสามารถผสมวิญญาณเข้ากับวิชาดาบของตัวเองได้ เคยขอร้องกับท่านพ่อท่านแม่ว่าขอให้ส่งไปฝึกวิชาดาบที่สำนักชื่อดังแต่ว่าก็ถูกห้ามเอาไว้เพราะกลัวไปขายขี้หน้าอยู่ข้างนอก ถ้าต้องเจออะไรแบบนี้สู้โดนทิ้งไปซะยังดีกว่า เวลาป่านนี้แล้วทำอะไรอยู่นะ อาสเลีย เธอคือน้องสาวของฉันอาสเลียคาสทอเนตซึ่งแตกต่างจากฉันโดยสิ้นเชิงเพราะเธอได้รับ skill ชั้นยอดมาแอบฝึกคนเดียวอีกแล้วเหรอ อาสเลียต่างหากล่ะแอบหนีออกจากคฤหาสน์เวลานี้อีกแล้ว ไม่ใช่สักหน่อย เอ๊ะ ท่านพี่เจ็บตัวมาอีกแล้ว มะไม่ใช่นะแค่แผลถลอกเอง ดูหน่อยสิโอ้โอย ยังจะแก้ตัวอีกไหมไม่แล้วล่ะ ทั้งที่บอกให้เลิกทำอะไรบ้าบิ่นแล้วแท้ๆ โทษที skill ของอาสเลียนั้นไม่ใช่สายต่อสู้เหมือนกับฉัน แต่ว่าเป็น skill การรักษาที่มีค่าอย่างมหาศาล ด้วยรูปลักษณ์ที่สง่าและเป็นที่นิยมในสังคมก็เลยเป็นที่เชิดหน้าชูตาของตระกูล คนละเรื่องกับฉันที่เป็นเด็กต้องห้ามพอโดนเปรียบเทียบกันทีไรมันเจ็บปวดทุกที จริงๆเลยถ้าพี่ไม่มีฉันแล้วก็คงต้องแย่แน่อาสเลียรักษาบาดแผลให้ฉันมานับครั้งไม่ถ้วน ทั้งที่ยุ่งยากและก็เสียเวลามากแท้ๆแต่ว่ายังไงฉันก็เป็นคนใจดีนี่เนาะ ต่อไปนี้เดี๋ยวจะรักษาให้ดีเป็นพิเศษเลย โทษทีนะแต่ว่าเร็วๆนี้ฉันสามารถรักษาบาดแผลของตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้วล่ะ หืม เพราะงี้นี่เองก็เลยไม่ยอมสูงขึ้นสักทีงะเป็นห่วงเรื่องส่วนสูงของเราหรอกเหรอ ยังไงก็เถอะเลิกขอโทษทุกเรื่องได้แล้วฉันก็แค่มารักษาในฐานะที่เป็นน้องนั่นแหละและก็แทนที่จะเป็นคำขอโทษหัดเปลี่ยนเป็นคำขอบคุณแทนก็ดีนะ อาสเลีย ก็ได้มีเรื่องจะคุยด้วยนะ ออกนะพี่เป็นคนจัดการใช่ไหมทำไมถึงรู้ล่ะ เรื่องนั้นช่างมันก่อนแต่ว่าการกำจัดออกระดับ C ได้เนี่ยไม่เบาเลยนะจริงๆแล้ว skill ของท่านพี่พวกขุนนางอาจจะไม่ชอบ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ skill ที่แย่หรอก ที่จะคุยก็มีแค่นี้ละ ขอขอบคุณนะอาสเลีย ไม่เป็นไร ฉันนะเชื่อในตัวท่านพี่อยู่เสมอนะ ขอบคุณนะครับท่านไลเบิร์ต ถึงจะเป็นงานเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าทำคนเดียวคงต้องใช้เวลานานแน่ ไม่ต้องใส่ใจหรอกครับเวลานี้ผมไม่มีอะไรทำอยู่แล้วและก็ที่ผมช่วยได้มีเพียงแค่นี้ ไม่เลยท่านไลเบิร์กทั้งพยายามทั้งเก่งมากน่าจะมีความมั่นใจมากกว่านี้นะครับขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับคุณโยฮันเนส เดี๋ยวขอตัวไปฝึกก่อนนะครับ พุโลปกตินายไม่ออกมาแบบนี้นี่ มีบางอย่างกำลังมา ฮะ นั่นมัน ห้องของอาสเลีย โจรอย่างนั้นเหรอชิโร่ขอเวทเสริมกำลังกายที อาสเลีย นี่แกทำอะไร เวนเอ้ย ไอ้เวนนี่ อย่ามาดูถูกกันนะเฮ้ย เฮ้ย ยอมแพ้ได้สักที <laughs> ไอ้หมอนี่ มันกำลังยิ้ม เสียงเมื่อกี้มันอะไรนะ หน่อยแน่แก มาจากห้องของท่านอาสเลีย น้อย ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ อาสเลีย เฮ้อ อาส เลีย ทำไมกัน ทำไมแกถึง ท่านอาสเลีย น้อย ในที่สุด ท่านพี่ อย่าตายนะ ท่านพี่ ที่นี่มัน คุกใต้ดินอย่างนั้นเหรอ อืม เอาเลย ไลเบิร์ก ไม่คิดเลยว่าแกจะตอบแทนบุญคุณด้วยวิธีนี้ ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว ขอตัดขาดทุกอย่างจากแกณตอนนี้ ไลเบิร์ก ฉันขอตัดขาจากแก ฮะ ไลเบิร์ก เจ้าคนอกตัญญู อย่าเลย แต่ว่า ถ้ามากกว่านี้ก็จะมีแต่เสียกับเสีย แม้ว่าแกจะเป็นเด็กต้องห้าม แต่ฉันก็ไม่เคยคิดจะทิ้งแก แต่ไม่คิดเลยว่าจะโดนตอบแทนบุญคุณด้วยการโดนลอบทำร้ายแบบนี้ หมายความว่าไงนะ ก่อนหน้านี้เราสู้เพื่อช่วยอาสเลีย ทำไมกันล่ะ ท่านพ่อกำลังพูดอะไรอยู่ ทำหน้าเหมือนยังไม่เข้าใจงั้นสินะ ถ้าแกไม่ทำเรื่องโง่ๆแบบนั้นลงไป พวกนักฆ่าก็โดนจับไปแล้ว เรื่องโง่ๆ การปกป้องอาสเลียในตอนนั้น การต่อสู้เพื่อถ่วงเวลาเป็นเรื่องโง่ๆอย่างนั้นเหรอ โปรดรอเดี๋ยวครับท่านเจ้าบ้าน การที่ท่านไลเบิร์กต่อสู้นั้นไม่ใช่เรื่องไร้ประโยชน์ นี่นายกล้าพูดไร้มารยาทกับท่านเจ้าบ้านงั้นเหรอ ต้องขออภัยด้วยครับ แต่ว่านักฆ่าคนนั้นพวกเรายังไงก็สู้ไม่ไหว ต้องเป็นท่านไลเบิร์กคนเดียว อย่ามาพูดเหลวไหล ไอเด็กต้องห้ามมันมีดีแค่อยู่ไปวันๆ มันไร้ประโยชน์ เรื่องนั้นไม่เป็นความจริงเลยครับ ท่านไลเบิร์ก เรื่องนั้นจะยังไงก็ช่าง แต่ที่สำคัญ ตอนนี้อาสเลียมีบาดแผลที่ไม่มีวันหาย เพราะแกรอยไหม้ก็เลยยังอยู่ รอยไหม้ ในตอนนั้นเวทมนต์ฉลับไปโดนงั้นเหรอ คุณหนูที่มีรอยแผลเป็นจะถูกลดค่าในสังคม แต่ว่าอาสเลียมีเวทมนต์รักษานี่ ถ้ารักษาแผลเป็นก็น่าจะหาย อย่าบอกนะว่า ในตอนนั้นอาสเลียรักษาบาดแผลให้เรา เพราะแกเลย อาสเลียก็เลยหมดอนาคต ไลเบิร์ก ตอนนี้รู้แล้วหรือยัง การที่แกทำอะไรไม่ยั้งคิดมันส่งผลอะไรบ้าง รอเดี๋ยวก่อนเถอะครับ ท่านเจ้าบ้าน ท่านไลเบิร์ก ขอบคุณนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ท่านพ่อ เรื่องในคราวนี้ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงครับ คนที่ทำให้เรื่องมันเลวร้ายขนาดนี้เป็นเพราะแก จงรับผิดชอบซะ รีบๆไปจากบ้านหลังนี้ได้แล้ว ท่านไลเบิร์ก ผมรู้นะครับว่าท่านพยายามแค่ไหน แต่ว่าต้องขออภัยจริงๆที่ผมช่วยอะไรไม่ได้ อย่าพูดอย่างนั้นเลยครับ ไม่เลย ถ้าท่านโยฮันเนสผู้ดูแลบ้านอยู่ด้วยแล้วก็ เรื่องไร้เหตุผลแบบนี้คงไม่เกิดขึ้น ทั้งที่เป็นเรื่องแบบนี้ แต่ว่าเป็นครั้งแรกเลยที่มีคนเห็นค่าเรา ท่านไลเบิร์ก ขอโทษนะ พอดีแค่ดีใจนิดหน่อยนะ ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ได้เลยครับ ถ้าเป็นสิ่งที่ผมตอบได้ ผมจะบอกทุกอย่างเลย ขอถามชื่อของนายหน่อยได้ไหม ผมไม่ใช่สิ ผมชื่อมาร์คครับ อืม เป็นชื่อที่ดีมาก ขอบคุณนะ มาร์ค นายพยายามช่วยปกป้องฉันขนาดนี้จะไม่มีวันลืมเลย ทำไมท่านไลเบิร์กจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย มาร์ค ท่านไลเบิร์ก กรุณารออยู่ที่นี่แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ ผมจะไปบอกเรื่องนี้กับท่านโยฮันเนส เขาจะต้องรับฟังอย่างแน่นอน ท่านเจ้าบ้านที่ว่าอยากจะตัดขาดนะ เขาคงไม่ได้จริงจังขนาดนั้นหรอก เพราะฉะนั้นโปรดรอสักครู่นะครับ มาร์ค ไม่คิดเลยว่าในตอนสุดท้ายจะได้เจอกับคนแบบนี้ พอแล้วล่ะ อีกไม่นานมาร์คจะต้องได้คุยกับคุณโยฮันเนส ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันก็ได้อยู่คฤหาสน์หลังนี้และใช้ชีวิตเหมือนเดิม อย่างที่มาร์คพูดนั่นแหละ ท่านพ่อจะไม่ได้จริงจังก็ได้ แต่ว่า ขอโทษนะฮีนะ แต่ว่าไม่เป็นไรแล้ว การที่ถูกไล่ออกจากบ้าน ตัวฉันไม่ได้คิดมากขนาดนั้น คำพูดของท่านพ่อท่านแม่ยังคงแทงใจจนถึงตอนนี้ แต่ว่ากลับไม่มีอะไรติดค้างในใจเลย อย่างนั้นเหรอ นี่ตัวฉันคิดว่าเรื่องของคนพวกนี้จะเป็นยังไงก็ช่าง แต่ว่ามีเพียงคนเดียว อาสเลีย สิ่งที่ฉันทำมาตลอดจนถึงตอนนี้ก็เพื่ออาสเลีย ทั้งที่เป็นอย่างนั้น ทั้งที่ฉันอยากเป็นพี่ที่อาสเลียภูมิใจ แต่กลับปกป้องเธอไม่ได้ ทำไมกันล่ะ ทำไมอาสเลีย เฮ้อ ไม่เป็นไรแล้วล่ะฮีนะ คราวนี้ฉันจะกลายเป็นคนที่ถูกพึ่งพาให้ได้เลย ท่านพี่ปกป้องฉันเอาไว้ เฮ้ โอ้ย ท่าท่านอาสเลีย ดีจังเลยที่ตื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรายงานท่านเจ้าบ้าน เดี๋ยวก่อน แล้วท่านพี่ล่ะ บาดเจ็บหนักไหม ในตอนที่ผมเห็นเขา เขาฟื้นตัวและขยับได้ปกติแล้วนะครับ ดีจังเลย มาร์คสินะ เดี๋ยวฉันจะไปห้องท่านพี่ การรักษาเพิ่งจะแค่เบื้องต้นนะครับ ท่านไลเบิร์กไม่เป็นไรหรอก ท่านอาสเลีย เดี๋ยวก่อน อะอาสเลีย ไลเบิร์กท่านพี่ปลอดภัยดีไหม เท่าไหร่แล้วนะ นี่เราเดินมาไกลแค่ไหนแล้วกว่าจะถึงเมืองนะ เฮ้ย เจ็บแผลชะมัด เฮ้ย นี่จู่ๆเป็นอะไรไปนะ นี่เป็นอะไรไหม นี่เรามาจบแค่นี้งั้นสินะ ท่านพี่ไลเบิร์กปลอดภัยดีใช่ไหม ท่านไลเบิร์กออกจากคฤหาสน์หลังนี้ไปแล้ว เอ๊ะ โยฮันเนสเราต้องไปบอกอาสเลียสิ การยื้อเวลาไปมันจะมีความหมายอะไรกันครับ ผลลัพธ์ยังไงมันก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ท่านไฮเบิร์กถูกท่านเจ้าบ้านไล่ออกไปแล้ว ทำไมถึงทำอย่างนั้นล่ะ ตอนแรกกะว่าจะล้อเล่น แต่หมอนั่นดันเข้าใจผิดและหนีไปเอง ใช่แล้วนี่มันเป็นการประชดกันชัดๆ ทั้งที่พวกเราทำเพื่ออาสเลียแท้ๆ ยังจะมาพูดอีก ถ้าไม่มีท่านไลเบิร์กแล้วก็ ท่านอาสเลียคงตายไปแล้ว พูดบ้าๆนะ นักฆ่ามีฝีมือแค่นั้นการ์ดของพวกเราสามารถรับมือได้อย่างสบายนะ ถ้าเจ้าหมอนั่นไม่ทำเรื่องไร้สาระแล้วก็ ท่านเจ้าบ้าน ท่านรู้ความสามารถของการ์ดพวกเราหรือเปล่า แน่นอนการ์ดของพวกเรามีฝีมือ สามารถปราบ monster ระดับสูงได้เลยล่ะ ว่าแล้วท่านเจ้าบ้านเนี่ยไม่รู้อะไรเอาซะเลย ว่ายังไงนะ ยังไงก็ตามเด็กต้องห้ามนะไม่มีทาง พอได้แล้ว ห้ามเรียกท่านพี่แบบนั้นนะคะ เขาเป็นคนปกป้องฉันเอาไว้ ท่านพี่น่ะไม่ใช่เด็กต้องห้าม ไม่ใช่คนไร้ประโยชน์ อย่างที่ท่านอาสเลียว่า คนที่ไร้ประโยชน์เป็นพวกท่านสามคนนั่นแหละเอ้ยถึงจะเป็นหัวหน้าพ่อบ้านโยฮันเนส แต่ว่าการพูดกับท่านเจ้าบ้านแบบนี้ หุบปากไปเลยเจ้าปรสิต เล่นดูถูกกันแบบนี้ ผมคงมองข้ามไม่ได้แล้ว คิดว่าฉันไม่รู้ว่าแกทำอะไรตลอดมางั้นเหรอ นี่คือสิ่งที่ฉันไปสืบมา หลักฐานการยักยอกเงิน เหลวไหลสิ้นดี ถึงจะยังไม่เห็นตัวเลข แต่การกระทำเมื่อกี้คือหลักฐานชั้นดีแอกเนส นี่แก หลีกไป อย่าปล่อยให้เจ้าชั่วนั่นหนีไปได้ ไม่ต้องห่วงผมเตรียมพร้อมเอาไว้แล้ว ปล่อยนะเว้ย ฉันเป็นพ่อบ้านนะเว้ย ตอนนี้เป็นนักโทษแล้วคุณไม่มีสิทธิ์จะพูด ทีนี้ก็เข้าใจขึ้นมาบ้างแล้วสินะ ว่าทั้งที่มีปรสิตแบบนี้ทำไมถึงยังสามารถบริหารดินแดนได้ ตลอดมาท่านไลเบิร์กเป็นคนคอยจัดการบริหารดินแดน แทนที่เจ้าพ่อบ้านที่หาแต่ผลประโยชน์ใส่ตัวนะ ยิ่งไปกว่านั้น ผลงานที่ท่านรู้ว่าเหล่ากาเป็นคนจัดการออกระดับสูงได้นั้น เป็นสิ่งที่ท่านไลเบิร์กเป็นคนทำ เข้าใจแล้วหรือยัง หากดินแดนนี้ขาดท่านไลเบิร์กไป คงจะดำรงอยู่ไม่ได้อย่างแน่นอน และพอเจอเรื่องแบบนี้เข้าไป ท่านไลเบิร์กคงจะไม่กลับมาที่คฤหาสน์หลังนี้อีกแล้ว ไม่คิดเลยว่าท่านพี่ จะต้องคอยบริหารดินแดน จะต้องคอยปราบ monster ระดับสูง ในตอนที่อยู่กับฉันไม่เห็นจะแสดงด้านนั้นออกมาเลย และก็ยังต้องคอยทนคำดูถูกของท่านพ่อกับท่านแม่ เขาพยายามอย่างเงียบๆอยู่คนเดียวมาโดยตลอด แบบนี้อาจจะดีแล้วก็ได้ ที่แห่งนี้มันไม่เหมาะกับท่านพี่เลย ถ้าขอพรได้แล้วก็ ขอให้เขาได้เจอที่ที่ทำให้เขาได้เปล่งประกายด้วยเถอะ เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนกันนะ บาดแผลถูกรักษาแล้ว ตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่หน้าฉันมีอะไรติดอยู่งั้นเหรอ มาไม่มีอะไร แข็งแรงก็ดีแล้วล่ะ ก่อนหน้านี้เขาจะยุ่งเลย ทั้งเรียกหมอมารักษาบ้างวุ่นวายเป็นบ้า อยู่ดีๆก็มีงานเข้าซะงั้น แบบนี้คงจะสร้างความเดือดร้อนมากกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะสิ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ผมคงจะสร้างความเดือดร้อนให้มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ตอนนี้ผมไม่เป็นไรแล้วล่ะ อ่ะ โทษทีครับ ร่างกายโทรมขนาดนี้บอกว่าไม่เป็นไรคงไม่มีใครเชื่อแล้วล่ะ ขอโทษนะครับ เจ็บก็เจ็บหนักแถมไม่ได้กินอะไรด้วยกลับไปนอนซะเถอะนะ แต่ว่า ถ้าจะขอบคุณฉันแล้วก็รักษาตัวให้หายดีแล้วค่อยออกไป ถ้านายออกไปตอนนี้แล้วล้มขึ้นมาสิ่งที่ฉันทำก็ไร้ความหมายนะสิ ดูแล้วนายคงเจอเรื่องมาเยอะเลยสินะ ถ้าไม่อยากพูดก็ไม่ต้องฝืนก็ได้ ฉันชื่อซาชาแล้วนายล่ะ ไลเบิร์กครับ เสื้อผ้าดีๆแบบนี้คงเป็นคุณชายจากตระกูลขุนนางที่หนีออกจากบ้านงั้นสินะ แค่ล้อเล่นนะ ที่นี่คือเมืองชายแดนลาสเบเลีย ไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหนแล้วก็รับหมดนั่นแหละ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าเดินมาโดยที่ไม่รู้นะ ที่นี่คือเมืองชายแดนที่ใช้เวลาสองวันในการเดินมาจากคฤหาสน์ ถ้าไม่มีการรักษาจากอาสเลีย และการฟื้นฟูจากฮินาแล้วก็คงเดินมาไม่ถึงแน่
เงียว
เฮ้
เงียว
ชิโร่ขอโทษนะที่ทำให้หิวซะนานเลย นี่ถึงจะตอบแทนกับสิ่งที่ทำให้ไม่ได้ก็เถอะ จริงๆแล้วอยากให้ของโปรดอยู่หรอกนะ แต่ว่าตอนนี้ให้ได้แค่นี้นะ โทษทีนะ
เงียว
ฮินะเองก็ขอโทษเหมือนกัน เดี๋ยวจะตอบแทนวันหลังนะ ตอนนี้ชิโร่กับฮินะก็หิวมาก แถมคุณซาชาก็ยังไม่กลับมา คงจะเข้าใจความรู้สึกของเรางั้นสินะ
เมียว
ซัมมอนเนอร์นั้นเป็นสิ่งที่ถูกรังเกียจ หลังจากที่รักษาเสร็จ ก็อยากแนะนำเด็กพวกนี้ให้รู้จักอยู่หรอก แต่ว่าให้พูดตามตรงก็กลัว จริงสิ ลืมถามไปเลย เอ๊ะ ไลเบิร์กคุงนั่นมัน นี่น่ะไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับ ไลเบิร์ก ไอเด็กต้องห้าม โกหกนะ นั่นคือ skill ของไลเบิร์กงั้นเหรอ เฮ้ย น่ารักจังเลย เอ๊ะ เด็กคนนี้พ่นไฟได้ด้วย ส่วนคนนี้ไฟช็อตงั้นเหรอ
เงียว
คือว่า นี่ไลเบิร์ก ช่วยงานนิดๆหน่อยๆที่กิลได้ไหม งะ ถ้าช่วยได้จะดีมากเลย วันต่อมา แล้วเรามาถึงจุดนี้ได้ไงกันล่ะเนี่ย สุดท้ายก็มาจริงๆด้วย ขอบคุณนะที่มาช่วยงานจิปาถะที่กิวอย่างเต็มใจแบบนี้ แต่ว่าผมยังไม่ได้บอกเลยนะว่าจะทำ เอานะเอานะ เฮ้ย ถ้าช่วยแล้วก็เดี๋ยวจะให้รางวัลดีๆเลย เฮ้คาดหวังอะไรอยู่หรอ อย่าหยุดเลยนะครับ หรือว่านายจะเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้ ไม่ได้คาดหวังอะไรแบบนั้นเลยสักนิด จริงเหรอ จริงสิ รีบไปกันเถอะ จะให้ทำอะไรล่ะ ยินดีต้อนรับสู่กิลด์ชายแดน ก็อย่างที่เห็นตอนนี้พวกเราขาดคนสุดๆ อย่างกับสนามรบเลย งานธุรการต่างๆของกิลด์มีมากกว่าที่อื่นหลายเท่า เพราะงั้นก็เลยลากเรามาแบบนี้งั้นสินะ ตามที่ได้ยินมาเมืองลาสเบเลียคือเมืองสุดท้ายก่อนที่จะไปยังดินแดนของอสูร นักผจญภัยจำนวนมากก็เลยมารวมตัวกันที่นี่และล่าอสูรเป็นอาชีพ แต่ว่าสิ่งที่อยากให้ผมทำนั่นคือ ช่วยนำจดหมายและของไปส่งที่กิลด์เมืองข้างๆให้หน่อยสิ เฮ้ ส่งของอย่างนั้นเหรอครับ ใช่แล้วถ้าเป็นของเล็กๆน้อยๆวิญญาณของนายน่าจะส่งให้ได้นี่ แล้วก็รับของจากที่นั่นกลับมา ตัวฉันได้ทั้งที่อยู่และได้รับการช่วยเหลืออย่างมากมาย ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ ฮินะ ชิโร่
เมียว
เฮ้อวิญญาณกระจอกแบบนั้นจะช่วยอะไรได้กัน เดี๋ยวเหอะ ชิโร่ ฮินะ ไปกันเถอะ รักษาตัวได้นะ หนึ่งชั่วโมงต่อมา
เมียว
กลับมาแล้ว แล้วก็นำของจากทางนั้นมาแล้วด้วย ไปถึงกิลด์เมืองข้างๆมาแล้วเหรอ อืม แล้วก็เอาของกลับมาด้วย อืม กิลด์เมืองข้างๆ แม้ว่าจะเป็นผู้ใหญ่วิ่งไปก็ต้องใช้เวลาตั้งครึ่งวัน ให้วิญญาณไปอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามี summoner ที่สามารถใช้วิญญาณระยะไกลได้ แถมยังขนของที่ต้องใช้ผู้ใหญ่ทั้งสามคนขนมาได้ด้วย ขอบคุณนะ นี่มันตาประทับของ guild master เมืองข้างๆไม่ผิดนะ แถมยังขนของมาในรอบเดียวเลย นะนี่มัน ในที่สุดก็เจอวิธีหลุดพ้นออกจากนรกนี่สักที อ่ะ เออ ก่อนหน้านี้ขอโทษนะกะใกล้กันไปแล้ว ช่างเป็น summoner ที่สุดยอดจริงๆ แล้วก็ขอโทษที่เคยว่าเจ้าตัวเล็กนะ ไลเบิร์กเป็นใครกันแน่นะ แค่ส่งของได้ก็ดีใจขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย แต่ว่า เฮ้ย แหมปฏิกิริยาดีจังเลยนะ ฮีโร่ของวันนี้ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ซะล่ะ เอานี่ ค่ะ ขอบคุณนะครับ ไลเบิร์ก วันนี้ต้องขอโทษด้วยนะ เอ๊ะ วิญญาณของไลเบิร์กโดนดูถูก และฉันก็ปกป้องอะไรไม่ได้เลย ขอโทษนะ โกรธแทนเพื่อน ไลเบิร์กกับวิญญาณเนี่ยน่าจะผูกพันกันดีเลยนะ เป็นความสัมพันธ์ที่น่าอิจฉาจริงๆ พวกพ้องของไลเบิร์กเนี่ย เหล่าวิญญาณเป็นอะไรที่พิเศษสุดๆไปเลย อืม ดีจริงๆที่ได้เจอกับคนคนนี้ ไลเบิร์กเนี่ย ซื่อสัตย์ดีจังเลยเนาะ วันต่อมาผมและเพื่อนๆก็ช่วยทุกคนขนของระหว่างกิลด์ และก็เริ่มสนิทกับเจ้าหน้าที่ที่กิลด์ หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ผมถูกว่าจ้างให้เป็นพนักงานธุรการของกิลด์อย่างเป็นทางการ ไลเบิร์กเอาไปสิเนื้อหมูป่า อีกแล้วเหรอครับ แบบนี้จะดีงั้นเหรอครับ ไม่เป็นไรหรอก พวกเราได้ไลเบิร์กช่วยเอาไว้ตั้งหลายอย่าง ให้แค่นี้ไม่พอด้วยซ้ำ เจ้าหน้าที่กิลด์นอส แล้วก็มีส่วนของฮีโร่กับชีน่าด้วยนะ
เงี้ยว
ส่วนความสัมพันธ์กับคุณซาชาเองก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย พอได้รับงานจากกิลด์แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอยู่บ้านคุณซาชาอีกต่อไป แต่ว่าเหตุผลที่ผมยังอยู่บ้านของคุณซาชาก็เพราะ เหตุผลนี้ เนื้อหมูออกเทริยากิ น่าอร่อยจังเลย ดีจริงๆที่ไลเบิร์กไม่โดนกิลแย่งไป ไม่ใช่ว่าผมจะถูกขโมยไปง่ายขนาดนั้นหรอกนะครับ ถ้าไลเบิร์กไม่อยู่แล้วก็ชีวิตสุขสบายของฉันก็หายไปเหมือนกัน ดีจริงๆที่ไลเบิร์กยังอยู่ สิ่งที่เกินคาดเลยก็คือคุณซาชาทำงานบ้านไม่เป็น ตัวผมที่เคยทำงานจิปาถะที่บ้านก็เลยทำได้อย่างสบาย ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะช่วยเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณ แต่ว่าก็โดนขอร้องมา ขอบคุณสำหรับอาหาร อร่อยมาก เอาละได้เวลาพยายามต่อแล้ว ส่วนงานที่ทำก็ยังมากเหมือนเดิม ถึงจะทำงานบ้านไม่ได้ แต่คุณซาชาก็ไม่ใช่พนักงานกิลด์ทั่วไป เขาเป็นพนักงานกิลด์ระดับพิเศษ คุณซาชาน่ะนะเขาเป็นบุคลากรพิเศษเลยเหรอ เป็นตำแหน่งที่มอบให้พนักงานกิลด์ที่ทำงานได้เกินคาด และก็ยังต้องมีบุคลิกภาพที่ดี เพราะฉะนั้นแค่งานเอกสารก็มีมหาศาลเลยล่ะ คุณซาชาผมวางไว้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณที่ช่วยมาตลอดนะ คุณซาชาขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ อะไรงั้นเหรอ ผมขอช่วยจัดการเอกสารพวกนี้นะครับ แย่ละสิ เผลอตอบตกลงไปซะได้ ยังไงก็แอบดูหน่อยดีกว่า ไลเบิร์กถ้ายากเกินไปแล้วก็ไม่ต้องฝืนตัวเองก็ได้นะ ว่าแล้วเชียวยังอีกเยอะเลย เอ๊ะ เด็กคนนั้นใครนะ คุณซาชาอะไรงั้นเหรอครับ อ๋อ เพิ่งจะเคยเจอเด็กคนนี้ครั้งแรกสินะ โซโลทักทายหน่อยสิ โซโลทักทายดีๆหน่อย ถึงจะใช้วิญญาณเข้ามาช่วย แต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะทำงานแบบเดียวกับเราได้หรอก จะพูดยังไงเพื่อไม่ให้เสียน้ำใจไลเบิร์กนะ น่ะ นี่มันก็เอกสารที่เสร็จแล้วหรอกเหรอ แถมยังถูกหมดด้วย แม้เอกสารที่เราให้ไปจะเป็นเอกสารที่ค่อนข้างง่าย แต่ว่าทำไมถึงเสร็จเร็วขนาดนี้กันล่ะ ถ้าไม่มี skill แบบเรายังไงก็ทำไม่ได้แน่ เออ มีอะไรผิดอย่างนั้นหรอครับ นี่ไลเบิร์กเหมือน summoner ใช่ไหม แล้วทำไมถึงทำอะไรแบบนี้ได้กันล่ะ ก็ใกล้เกินไปแล้วครับ ไอ้นั่นนะ พลังของข้าเอง รีบถอยไปซะ เฮ้ เสียงใครอะ คือว่าผมยืมพลังของคุโระนะ ความสามารถของผมคือการรับพลังที่ได้มาจากวิญญาณ ซึ่งเรียกว่าพร ฮีนะมีพลังในการฟื้นฟู ชิโร่มีความสามารถทางกายภาพ ส่วนคุโระมีความสามารถด้านสติปัญญา คุโระมอบพรสติปัญญาให้ ผมก็เลยจัดการเอกสารได้ เป็นวิญญาณที่สุดยอดจริงๆเลย นี่ไลเบิร์ก มาเป็นพนักงานภายในกิลด์ไหม ไปกรอกใบสมัครกันเถอะ วันต่อมา เจออะไรกระทันหันอีกแล้ว เพิ่งกรอกใบสมัครไปเมื่อวาน วันนี้ก็โดนสอบซะงั้น ไลเบิร์ก เดี๋ยวจะโจมตีน้อยในทีเดียวเลย นักผจญภัย rank A บาวผู้แข็งแกร่ง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะเนี่ย